แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ขอโทษนะคะพี่ไปทางไป
ได้ครับได้ครับ
คุณแม่ก็ได้ตรงกลาง
ได้ครับ
ไม่มิ้วไม่มิ้ว หนึ่งสองสามสี่ เข้าไหมเข้าใช่ไหมเสียงเข้าป่ะ
ขอสักครู่นะครับขอสักครู่นะครับ เฮ้ย ท็อปท็อปดูไม้ด้วยนะแม่งห่างเยอะเลย จับยื่นทันไหม
ช่วยกันตอบนะครับ
เอาอย่างอ่ะ
พร้อมครับพร้อมครับ
โอเค
ฝากฝากฝากดันไม้หน่อยครับ เอาไม้มันห่างเยอะเลยเออ
เดี๋ยวโทรกลับสัมภาษณ์อยู่
เอายังอ่ะเอายังอ่ะ
เอาครับเอาพร้อมมามามาเลยมา
คุณแม่คะตอนนี้ความรู้สึกของคุณแม่หลังจากได้พูดคุยกับทางตำรวจเป็นยังไงบ้างคะสบายใจขึ้นไหมยังคาใจยังติดใจอยู่ไหมคะ
รู้สึกสบายใจขึ้น
ยังยังติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิตของคุณโยโกะอยู่ไหมคะ
ยังยังยังต้องรออยู่ ถามว่าติดใจไหมติดใจอยู่ค่ะแต่ต้องรอรอ
ครับก็ก็โดยสรุปนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ ผู้ที่ รับฟังวันนี้ทั้งหมดนะครับว่า เราก็มีประเด็นตั้งไว้นะครับ ที่สอบถามไปยังท่าน ชุดทำงานนะครับ ก็ได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับท่านเองก็ต้องไป รวบรวมเพิ่มเติม แล้วก็อาจจะชี้แจงกันต่อไปทีนี้ส่วนประเด็นในเรื่องใดบ้างเดี๋ยวให้ท่าน เอ่อ เป็นคนตอบประเด็นนี้นะครับครับ
แล้วก็มีทั้งหมด ยี่สิบหก ประเด็นวันนี้ที่คุณแม่ตั้งคำถามมานะครับเป็นข้อสงสัยที่คุณแม่ยังยังสงสัยอยู่นะครับ ซึ่งในส่วนของคณะทำงานเนี่ยจะรับทั้ง ยี่สิบหก ประเด็นเนี่ยไปหาคำตอบ ข้อหลายส่วนที่ต้องมีการสอบพยานเพิ่มเติมหรือต้องมีผลการตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้าได้อะไรเพิ่มเติมอาจจะต้องนัดหมายคุณแม่มาพูดคุยอีกครั้งครับ
ยังยังขาดประเด็นไหนคะ
ยังยังยังหลายส่วนครับส่วนใหญ่ก็มีพยานที่เกี่ยวข้องด้วยต้องมีการสอบปากคำ
อย่างเรื่องกล้องวงจรปิดอันนี้คุณแม่
ด้วยด้วยครับด้วยครับด้วยครับ
ยี่สิบหกประเด็นนี้เราให้ความกระจ่างกับทางคุณแม่ได้สักกี่ประเด็น
ในเบื้องต้นเบื้องต้นรับในส่วนข้อสงสัยมาก่อน นะครับก็เดี๋ยวไปทำให้ครบถ้วนก่อน ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวได้ตอบคุณแม่ในคราวเดียว
รวมถึงในประเด็นที่คุณแม่บอกว่าจะ ไปมอบให้กับทางนิติวิทยาศาสตร์ช่วยตรวจสอบด้วยนะครับมันจะเป็นไปได้หรือว่ามันจะติดขัดอะไรไหมครับ
ประเด็นไม่ทราบนะครับแต่ที่คุยก็คือ ในส่วนที่คุณแม่ ยังมีข้อสงสัยเราคาดว่าจะต้องมีการประสานทั้ง การสอบพยานบุคคล การตรวจด้านนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม นะครับซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งครับ
ประเด็นที่บอกว่ายังขาดขาดต้องไปทำการบ้านก่อนนี่นั่นหมายความว่าเป็นประเด็นที่ทั่วไปที่สงสัยไหมเป็นกล้องวงจรปิดเรื่องไทม์ไลน์
ด้วยครับด้วยครับด้วยครับใช่ครับคือบางทีในส่วนของพยานบุคคลเนี่ยเรายังสอบได้ไม่หมด นะครับอาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง
เท่ากับวันนี้ก็คือยัง ไม่
วันนี้มารับ
ยังไม่ได้กระจ่าง
ใช่ครับคือนี่วันวันนี้ทางส่วนของตำรวจเนี่ย มารับในส่วนที่ข้อสงสัยคุณแม่ไปนะครับก็ไปทำการบ้านต่อครับ
ตำรวจหลังจากที่ได้รับข้อมูลแล้วก็ข้อสงสัยจากคุณแม่เพิ่มเติมอะค่ะตอนนี้เนี่ยยังตั้งประเด็นมุ่งเป้าไปที่น้องทำตัวเองไหมคะหรือว่า เป็นประเด็นที่ให้น้ำหนักไปทางคนอื่น
ขอเราให้การสอบสวนเนี่ยสมบูรณ์ก่อน นะครับอาจจะได้มีการพูดคุยอีกครั้งนึงครับ
ท่านครับตอนนี้คือทางครอบครัวยังคงสงสัยเก็บประเด็นเรื่องแชทที่ว่ายาครับ
ครับ
เก็บยาและยังตอนนี้เราได้มีการสอบปากคำแฟนหนุ่มบ้างหรือยัง
วันนี้วันนี้เป็นหนึ่งในข้อสงสัยที่คุณแม่สอบถามนะครับ
ครับ
ก็จะเรียกทางทางแฟนของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยมาสอบถามประเด็นนี้ด้วยครับ
แล้วเรื่องคลิปที่ส่งให้น้องล่ะครับ
ครับ
คลิปที่มันเป็นการอาจจะไม่เมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรามีการสอบปากคำหรือยัง
ก็ต้องมาสอบปากคำด้วยครับครับ ในทุกประเด็นที่คุณแม่สงสัย
เรื่องเรื่องกล้องวงจรปิดที่ภาพมันหายไปแต่ว่าอย่างวันวันอื่นที่คนไม่ได้เดินผ่านแต่ภาพกล้องจับภาพได้ปกติตรงนี้ตำรวจ
อ่าเป็นหนึ่งในข้อสงสัยด้วยครับก็จะได้พิสูจน์ร่วมกันครับ
คุณแม่คะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็จะไปพิสูจน์กันต่อถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เราเราได้วางสโคปหรือว่าทางคุณแม่ได้กำหนดไหมครับว่าขอระยะเวลาในการพิสูจน์ ยี่สิบหก ประเด็นนี้มันจะต้องใช้เวลานาน
คือทางเราก็อยากให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นส่วนที่นอกจากคุณแม่สงสัยแล้วเนี่ยสังคมก็อยากได้คำตอบเหมือนกันนะครับจะเร่งด่วนที่สุดครับ
คุณแม่คะอย่าง ยี่สิบหก คำถาม กว่า หก ชั่วโมงที่คุยยังมีเรื่องไหนที่ยังติดใจและอยากจะได้คำตอบเร็วๆนี้ไหมคะ
เอ่อ อันนี้ขอตอบแทนนะครับคือใน ยี่สิบหก คำถามเนี่ยนะครับมันมีประเด็นที่ต้องใช้ระยะเวลานะครับแต่ถามว่า ยี่สิบหก คำถามเนี่ยครบถ้วนหรือไม่ ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ แต่ ก็ก็คงจะต้องให้เวลา ชุดทำงานก็ต้องให้ทำงานก่อนนะครับเพราะว่ามันมีบางส่วนที่ต้องประสานกับหน่วยอื่นด้วยนะครับในการทำงานตรงนี้นะครับ
จะมีการนัดเจอกันอีกทีตอนไหนคะเนี่ย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องประสานกันอีกที
ประสานอีกทีหนึ่งสักระยะหนึ่งครับครับผม
ท่านตำรวจขอเวลาทำงานกี่วันครับได้คุยกับครอบครัวไหมครับ
ขอ ขอสักระยะหนึ่งครับแต่ก็จะรายงานความคืบหน้าให้คุณแม่ทราบเป็นระยะนะครับ
เรื่องผ่านมาแล้วสามเดือนนะคะคิดว่าตำรวจรวบรวมพยานหลักฐาน ให้คะแนนได้เท่าไหร่คะน้อยเกินไปหรือเปล่าคะ
ถือว่าไม่น้อยนะครับแต่ว่ามีบางส่วนที่เราเองยังไม่ครบถ้วน ซึ่งความไม่ครบถ้วนเนี่ยเป็นเรื่องของการสอบพยานบุคคล และพยานหลักฐานที่ต้องขอจากส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยประมาณนี้ครับ
แสดงว่าวันนี้ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คือยังได้มาไม่ครบ
ได้มาสักส่วนใหญ่แล้วครับแต่อาจจะมีบางประเด็นที่อาจจะต้องการคำตอบเพิ่มเติมครับ โอเคขอบคุณนะครับครับผม
ขอบคุณ
สวัสดีครับครับ
ทนายลง